เกิดอีหยังขึ้น อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาไลฟ์ยาวถึงพ่อแม่ FC ถึง FC พลังเงียบอย่างยาวเลยสำหรับงานเมื่อคืนที่แสดงที่เริงนกทาจังหวัดยโสธรเนาะงานเมื่อคืนวันที่14ครบรอบอีหล่ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง3 ปีอีหล่าก็ได้ออกมาร่ายยาวขอบคุณ FC เนาะอีหล่าก็ส่งงานบอกว่าในเพจไอ้บ้านฟ้าเนาะอีหล่าก็ได้ออกมาโพสต์ส่งงานจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้าที่มาให้กำลังแรงใจสาวทีมงานสาวน้อย ขอบพระคุณที่ฮักแพงเอ็นดูอีหลา ขอบคุณที่อยู่เคียงอีหลามาในระยะเวลา3 ปีเด้อจ้าความฮักแพงก็ยังมีให้หนูอยู่ตลอดเวลาพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักอีหลาแม้ว่าอีหลาสิพ้ออีหยังขอบพระคุณที่บ่ถิ่มอีหลาในเมื่อที่อีหลาเจอมรสุมเด้อจ้า ในเวลา3 ปี ทุกคนก็ยังสู้นำอีหลาอยู่ตลอด คอยเบิงความเติบโตของหลาในเส้นทางนี้เพิ่นว่า แล้วก็ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพ และทีมงานสาวน้อยที่มอบโอกาสดีๆ ให้หลาเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยพ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่อยู่ในวงเด้อจ้า ที่คอยสนับสนุนอีหลาทุกด้านเฮ็ดให้อีหลามีอยู่ในทุกมื้อนี้ อีหลาฮักแพงพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า ขอบพระคุณทุกคนที่อยู่นำหลาอยู่เคียงข้างหลาในวันที่อีหลาเมื่อยอีหลาก็บ่มีก็ยังมีคนมาอยู่เคียงข้างเด้อเพิ่นว่าฮักทุกคนเด้อจ้า ขอบพระคุณที่มอบโอกาสให้เด็กน้อยคนหนึ่งเด้อจ้าอีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC เด้อจ้าอีหลาก็ใส่อีโมจิแล้วก็รูปขอบคุณเนาะสำหรับส่งงานมื้อแสดงสดที่ยโสธรอำเภอเริงนกทาเมื่อคืนเนาะที่อีหลาไปครบรอบ3 ขวบ ที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีพ่อพ่อแม่แม่ซี่มอบมาลัยนำให้อีหลาอย่างล้นหลามเลยพวงบักใหญ่หลายแห้งกับภาพบรรยากาศที่เมื่อคืนไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันจ้างนิดนึงพี่น้อง
มาลัยครบรอบ3 ปี โอ้โห
ใจเป็นอยู่
ค่ะป้าดสะอ่อนมาลัยมีเห็นผู้น้อยๆพะไลมาลัยแห่งพวงใหญ่บ่เนี่ยเอออยู่ถ้าได้โเฮ็ดแล้วบ่จ้ะ บีเว้ากับพี่นนท์อยู่ บีเว้ากับพี่นนท์อยู่
เงียบดิ FC พลังเงียบมอบครบรอบ 3 ขวบ
3 ขวบ
ครบรอบ 3 ขวบ โอ้
ผู้ว่า 3 ขวบ
3 ขวบตัวอยู่มา 3 ปีแล้ว
สิบ่ได้แห่บั้งไฟติ ป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าโน แล้วก็ป๊าป๊าอาชิตะเมืองชุมแพนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบนะคะ
กระเทินให้ก็บอกว่าอาชิตะควินชุมแพมาแล้วเลย
ขอบคุณที่ซัพพอร์ตอีหล่าด้วยค่ะ ระยะเวลา 3 ปีกะพ่อแม่ FC กะยังให้กำลังใจและกะให้การตอบรับอีหล่า บ่ว่าหล่าสิเฮ็ดหยัง บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังกะซ่าง พ่อแม่ FC กะพร้อมสนับสนุนครอบครัวหนูอยู่ตลอด ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนเลยนะคะ เฮ็ดให้หนูมี ในมื้อนี้ก็คือมีบ้านมีรถเป็นของเจ้าของแล้ว เหลือแต่ที่ได้บ้านนี้
เออ มายืนให้พ่อให้แม่จักบาทแน่ฮะ เพื่อได้ถ่ายรูปมายืนอยู่นี่ก็ได้นี่ เออ เออ
แต่ว่ากะสิมอบผลงานเพลงนี้อีกผลงานเพลงดีกว่าค่ะ ไปอาจารย์ไป จ้าไปนี่
ก็ถือได้ว่ามีคนเดียวเนาะ มีคนเดียวในโลก เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิหยิบจับอีหยังอีหล่ากะมีแต่พ่อแม่ FC คอยสนับสนุนคอยซัพพอร์ตแบบนี้อยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เขามาแรกๆ แล้วก็จนถึงนี้มันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพ่อแม่ FC ถึงฮักหอมแล้วก็สนับสนุนอีหล่าตลอด เพราะอุ๋งอิ๋งเป็นคน เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนแบบว่าขยันทำมาหากินเนาะ เฮ็ดงานนี่คือนางสิตรงต่อเวลา แล้วก็ขยันอดทน แล้วก็ที่สำคัญคือกตัญญูนำพร้อม แล้วก็ซอยสังคมกันหลายๆ ด้าน ถ้ามีโอกาสมีอิหยังอีหล่าก็สิ ทางครอบครัวอีหล่าก็จะไปซอยสังคมอยู่ตลอด ถึงเฮาเห็นตลอดเวลา พ่อแม่ FC ก็เลยพร้อมซัพพอร์ต แล้วก็อยู่เคียงข้างอีหล่ามาตลอด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่อีหล่าเข้ามาใหม่ อีหล่าเจอดราม่าหลายแฮง เจอทุกด้านทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นมีแต่แบบคนว่าคนโน่นนี่นั่น แต่อีหล่าก็ผ่านมาได้ จนถึงทุกวันนี้ จนได้เป็นซุปตาร์ทุกวันนี้ก็เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะความอดทนเนาะ ขยันทำมาหากิน คือจั่งเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นก็เว้าตั้งแต่แรก เพิ่นมาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้หวังว่า บ่คิดว่าเจ้าของสิโด่งสิดัง เพียงแค่อยากจะมีงานส่งเงินให้ทางบ้านใช้เท่านั้น อันนี้คือความคิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ ที่ก้าวเข้ามาในวงหมอลำ แต่วาสนาอีหล่าเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าบุญวาสนาอีหล่าก็มีหลาย พอเข้ามาปุ๊บก็ดังเลย แล้วก็ดังมาต่อเนื่องตลอด แล้วก็บ่มีแผ่ว มาลัยได้ทุกคืนทุกมื้อเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีคนเดียวจริงๆ เนาะ บ่ว่าสิไปไส ว่าแต่ลงรถตู้ก็คือได้เลยมาลัยเนาะ พ่อแม่ FC ฮักหอม แล้วก็ไปมี FC ทั่วภูมิภาคทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ยินดีนำอีหล่าเด้อ ยินดีนำอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ครบรอบ 3 ปีแล้ว ก็ขอให้เฮงๆ ดังๆ แบบนี้ตลอดไปเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ขอให้อีหล่าดังๆ แบบนี้ตลอด แต่ตอนนี้อีหล่าเป็นซุปตาร์ไปแล้ว ลอยลมบนไปแล้ว มีพ่อแม่ FC เป็นเกราะป้องกัน สำหรับอีหล่าไปแบบหลายแล้ว แล้วก็ขอให้อีหล่าดังๆ แบบนี้ตลอดไป ไผมาเจอคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ